ชายคนนั้นหรือเป็นคนสันบอก สั่งรูปล้อหรือองอินเพื่อนบ้าน ทำไมไม่มาทันเรือเขาเป็นพญานาค ไปดูบังไฟพญานาค ไปดูบังไฟพญานาคไปตามน้องคายคิดนอดบ่คอย เขาก็กินน้ำมาลับอีกจอย ปัดพอทุกคำคืนมาบ้านนั้นโมไอละมาโดนพญานาคตาคักละมอเป็นยังบ่คอยรอเกิด ให้รอ เกิด ละนา เรามาสานต่อช่วงนี้ค่ะ เจ้าเบาหาย ต่อด้วยน้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาวสองผลงานก่อนหลอกก่อนลำค่ะ สัญญาสัญญาว่าจะมาแต่งน้องก็แต่งข้าวปลาหันมาข้าว แต่แล้วผลงานสองเราก็เปล่ายังไม่ไปเลยไม่ข่าวเราจะเศร้าถ้ารอทอใจ สัญญาสัญญาในความไม่หมด เสียหน้ากันหมดอับอายคนเขาเกินไป อย่างนี้ราก
จะฮอดบ่นี่
อันใด
รามองหน้าใครพอน้องแม่
แล้ว รอรถตู้
โอ้ยมือว่านทางเป็นตับอันนั้นความคัก
ใจ เจ้าบ่หายพอกลายเป็นโลก
ทั้งเหลี่ยมทั้งนั่น
เป็นอย่างพี่หวังเพลงโตตก
มองว่าซั่นติ
เป็นอย่างพี่หวังเพลงตกตกให้ทุกคนสาวเป็นตาสิหายความสว่างในตัวได้หลอกแล้ว
ตอนเรา เจ้าอันก้อนเจ้าสิประกาศอัน เที่ยงหัน ตามสาย
เอาคนมีเมาดังเจอใจ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มว่า
น้องกินต้องดังโตจะดอกห้อยก็ไม่คักไม่แต่จองคันไม่ก็มอง
ทั้งเหลี่ยมทั้งหยัง ข่อยมาโลหยายมันกินอีกรอบ
แล้วแต่
มองอีหลีมันเป็น
สอง
หวัง
หัวเดียวมันแล่น
ดีไม่น่าโกหก
ข่อยได้ว่ามึงสูฟ้าวกินแล้วสวยมาแล้วพุ่นว่าซั่น
โตกระโดดพอคนใจพี่ทะเล
เป็นหัวเดียวมันพาได้ได้
มันแล้วที่จังไม่น่าเอารถเดผู้คนมากมาย
เหลี่ยมว่าซั่นพุ่น บาดนี้ไปทางพุ่นบาด
ตอนมันพัด
เขาเฮ อยากกินยากาตายไฮโต
เป็นหัวเดียวที่ละมาตอนต้นพัด
ใจคงก็โมน้องอา
ของบ้านยายนางหักใส่
ใจคงก็โมน้องอา
บ้านเฮือนยายลี่เป็นกองโคโลน้ำใหม่นะสามเกือบจะถือที่ทุน
ทำลายใจน้องให้หมด หมดตั้งหมดเสียใจบ่ตั้ง
หามาซ้ำสองนี่ละ
มันบานผู้คนงานเสียหน้าให้ว่ามันดี
แหลมแหลมเราวิ่งมาชุบข้างบนข้างเงื่อน
มีคนมองคนมองมันตาการของสมใจสบายเอาขวดเหล้าเสียหน้าสักมันเอาขวดเหล้า
ตามันก็รู้เนาะ
เป็นตาย่าน
หัวเดียวเด้
ข่อยเห็นแล้วว่าซุ่มอันนั้น
รับรอง มันใจใส
หัวเดียวมาหัวเดียวอีเด้หัวเดียวคือมาดำคือลือคือเรือมา
อยากจะมัดไอ้มันมวนปุย การของเจ้าว่าหายเห็นลงท้ายสักเด็กคุณพี่เห็นลงท้าย
ตึ้งคือ หัวเดียวว่ามัน
แดงจึ้งครึ่งน่ะ
สักเด็กคุณพี่
ผ้าแดงจึ้งครึ่งเตรียมตัวโลดข่อยเห็นแล้วว่าขนาด
จากคน ใจพี่
แต่ว่าแผ่นลิบมันหนาส่ำใดเอาแผ่นแอนเทลิบ
ตรงนี้ เบา
อันนี้บ่มันแดงได้หัวเดียวดำดำดำคือลือคือลือมาก่อนเดียวเด้ แห้งก็ฮึบ แต่ได้ที่เลยหนึ่งมา
ปีไม่ใช่ซาดอันอยู่อันนั้นก็ตารางเล่าหั่นบ่
โอ้ยตึ้มเลือดไป
แม่ว่าไปย่ำปลาลดมา
หักจังไดเฮือนยายนางเปิดฝาเปิดบ่ของยายซ้อนอีหยังก็เปิดมาฮอดเปียมัน
อันแล้วอันนั้น ปีนั่นละปีไม่ใช่ตารางไม่ใช่อันสั้นอันเขาอัน
หัก ประมาณศอกนึงบ่หักมาน่ะไม่น่าถามของยายนางหักมาใส่เฮือนยายลี่น่ะ
ไปย่ำปลาลดมาอีแม่ว่าน่ะ อีแม่ว่าไปย่ำปลาลดมาแล้วไม่ใช่สั้นเขาอันนั้น ใต้เหล้านี่
มันก็โพดก็พอแล้วก็ตายตายซะเลย นี่ว่าจะอันว่าหักมามัน บ่ธรรมดาเด้อเนาะ
สวยงามสดใสด้วยสวยงามในใจน้องนอน ตัวหนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำจำน้องแน่ไอ้นั้นไปเทคแค่สมัยบินมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหัก
มันเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวเดียวก้อนเดียวได้พื้อพื้อมาแต่หน้าท้ายพุ่นละ โอนโยนโอนโยนมามาสิบ่มีนะตึ้มเลย <laughs> มาหอดอัน ห้องหน้าล่ะยังไงมาเพิ่มโนดบ่นี่บ้าว่ะ ปีหนึงล่มหมุนบ่ปีหนึงโอ้ยหมุนติ้วติ้วพุ่นน่ะโอ้ยหมุนอีหลีบ่มันรับบ่ทำมาหมุน คือจากทางน่ะ หมุนหน้าหมุนหลังหมุนหน้านะเว้ย เพราะว่าหมุนนี่มันราคาบ่ดีแล้วเปิดรถได้หมุนเสีย ยกหนีบ่รถเนี่ย
จะเห็นบ่แต่มันเอารถเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นต้นไม้
มันหมุน
บอกคืออายยังจะสายเพื่อรอคอยคุณแต่ดาวเย็นบายใจสูนเรือว่าบุญของเขาบอกหรือว่าบุญ ของเขา บอก แน่พี่จ้าเลยที่บางมีบางพวงบางพวงไอ้บอกเลยโซ่บ่สนหักเริ่มต้นของเก่าคนละอายก็ยังโทรหาบอกมีบอกเป็นตั้งแต่เส้นบัดเดย์จะเอาทุกแรงมาซอยโทรเข้ามาใจอ่อนลาก็พี่ไปใส่ใจอ่อนลาก็พี่ไปใส่น้ำตานั่งเลยดิอย่าลำเป่าอา อย่าลำเป่า อาย การของราคาของแนวได้การของราคาของแนวได้เด้อกันใจไอ้ก่อนเลยนุ่มเดือหรือเปล่าเลยก็ไม่เคยสายตาแลทางเดียวเดินบอกคือไอ้ยังจะสายเพื่อเราเคยคุ้นแต่ดาวเย็นบายใจสูงหรือว่าวุ่นของเขาบ่มีหรือว่าวุ่นของเขาบ่เหลือให้ที่บ่มีบ่ห่วงเหลือให้ที่บ่มีบ่ห่วงกับคงไอ้บ่เลยเศร้าบ่สนหักต้นต้นของเก่าคนละอายก็ยังโทรหาบ่มีบ่เป็นตั้งแต่เส้นมันเดจะเอาทุกแรงมาซอยโทรเข้ามาใจอ่อนลาก็พี่ไปใส่ใจอ่อนลาก็พี่ไปใส่น้ำตานั่งเลยดิอยู่ลำเป่าอาย อยู่ลำเป่าอาย ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ จากทางด้านพี่ๆทีมงานเจ้าภาพนำกันละกันนะคะ ส่งเอาสารต่อกับทางด้านพวกเราหมอลำกันละกันในช่วงนี้
สงสัยไปทางมันผือพุ่นเนาะฮอดเฮาดอก พอรวยแล้วทางมันผือพุ่นละคิดว่า
ลมพัดข้าวดอกหัวใจอายรอฟังข่าว คือทอดผู้สาว ที่เคยเว้ากันปีก่อน มาสิคืนนา ทุกคราเมื่อยามปลาก่อน แต่พอเจ้าจร ปลาก่อนบ่เห็น
ว่าสิตัดขามันอยู่บ่ได้ตัดเก้าขวบ
คำแพ
เลยเอาไว้นี่ที่จริงเมื่อกี้เราไปไว้ในโรงสูบไปเปิด ข่อยมาแล้วว่าสิมาตัดขาหมู
ย้อนสีโยนน้ำกันข้าง
ลากบ่เข้าอย่างนี้
ขอบ่ได้อ้ายขอบ่ได้ ซื้อก็บ่ให้ สัญญาปลาขอนเขา บัดนี้ บัดนี้ อ้ายอยากขอกล่าวกำทวนความจำจากหน่อยฝากผู้สาวสักหน่อย ผู้หายจ่อยตั้งแต่นาน ตั้งแต่คราวอยู่บ้าน
คันตามความคิดได้คือเฮ็ดแพ
โมขมาดกับไอ้บ่าวยามหัวลมพัดเจ้ากลางห่วงเขากองสลอ
เฮ็ดแพเฮ็ดตาข่าย ปลาอยู่ได้
เดี๋ยวนี้ข่อยบอกพวกข่อยเห็นอันพากันมาซิดเด้อล่ะเอ้ย
น ตั้งแต่นั้นปลาคนปลาซิวซ้ำทำนอง
อันเพิ่นแพง พากันซิดทั้งนอกพุ่นข่อยว่า
ต่อสวิงคอยสอนมาหมดของให้ปูนา
ได้ล่ะเพราะว่าอนุรักษ์พันธุ์ไว้มันบ่มีหม้องอยู่เด้อนี่
จำมกป่าสัญญาน้อง
คันลงทุนซื้อไอ้แพ
เมื่อทองสิมันแกน
อันซิดทั้งนอกเพิ่นบ่ได้ว่า
หักเป็นแฟนก็บัง
ในอ่างเพิ่นแพงข่อยว่าอยู่ข่อยบอก
เมื่อได้พร้อมกันแต่
แพเราก็เฮ็ดตาข่ายแม่นบ่แพเฮ็ดตาข่ายอ้อม
กัน พอหลังจากเมื่อนั้น
เฮ็ดแพยาวๆเฮ็ดตาข่ายบัดนี้
เฮาก็ห่างกันไปเหลือแต่สัญญาใจที่แสงหัวใจเส
ติดบ่ได้ เฮ็ด แผงกั้นได้คือจั่งห้างผึ้งนี่ปลาน้อยอยู่ได้
บัดหลายเดือนหลายมือ
ข่ายแผงเขาได้ปลาอยู่
ฟังเขาลือน้องเป็นต่างสังคมเมืองเปลี่ยนร่างใจเคยตั้งก็เปลี่ยนตา
ปลาน้อยอยู่รอด นั่นปลาน้อยอยู่ได้
ม เสริมความงามตามแฟชั่นตาหวานเอวกิ้วกิ้วจมูกเสริมเติมเติมคิวมือ10 นิ้วเจ้าใส่แหวน นั่งเคียงเสียยิ้มเป็นให้เก่งแวนติดฟิล์มดำ
ปลา แพใส่กับปลาน้อยปลาน้ำเค็ม
เคยสัญญาแสนคำ เจ้าบ่จำ
บ่อึดจะปลา
หมดคุณค่า
ปลาเต็มคูปลาใหญ่ได้เป็นโลเลย แต่ว่าปลาน้อยบ่ยั่งดอกเพราะว่าปลาใหญ่กินหมด เขาเฮ็ดเป็นห้างผึ้งไว้ ปลาน้อยมันหลีได้เด้ ปลาใหญ่ก็บ่ได้ตาย
เขาพาเที่ยวคาราโอเกะ
มันขายมันถูก
ริมเถียงนาเซ ที่เขาเคยอ่อน ลมหนาวมาน้ำความนาปลาก่อน
เขาเฮ็ดได้แหมเห็นบ่อั่น อันที่เขาเฮ็ดเป็นปลาน้อย
เหมือนแสงนีออนบ่พอนาเก่า
ที่เขาเจ้าเอา แล้ว
ไอ้นางเงาบนคันเทนาเกี่ยว มองเห็นปลาซิว ดินเร็วๆแดดเผา ดังสัญญาให้โดนกาได้ความเหงา เพราะถูกผู้สาวแฟนเก่าบ่ตัดรอน บอดสายลมทวงสัญญาปลาก่อน
เอ้ย มาแม่
เมื่อแสงนีออน สำหรับผลงานเพลงไหนที่จัดให้บ่ได้ก็ขอโทษขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะสลับสับเปลี่ยนเป็นผลงานเพลงอื่นให้ละกันนะฮะ
โอ้ยังแหล่มาเบิดปีสิบ่มาอยู่บ่ กินแล้วกูกินได้ เรียกเขาไปตุ้มร่มสูบอีกละ
โอ้ยนี่นะความมัน
วันสีแหงก็มาอีกแล้วโอ้ย
น้องเสียเมียจะบอกมาเดียวจำไม่เพิ่นลานางเอ้ยเจ้าประสงค์อย่าเสิร์อย่าเปิดมาใจตั้งใจต่างๆอารมณ์บางเป้าเดียวเมียเขาเคยสิแบ่งใจของรอ
บ่ฮอดดอกมาบ่ฮอดดอก คนเฮาไปทางมัน
เอาก็ได้แล้ว
กันเสียเจ้าแม่
ไปทางมันถือแล้วบ่ฮอดดอก
แล้วเขาก็บอกว่าบ้านเฮานี่แหละอันหนักที่สุดอ่ะ
ลานางเอ้ยผัวเจ้ามีคักแท้ความสัตย์
บ่
บ่อ่านหามรักกันลองตั้งแต่บ่ตั้งใจประสงค์แม่ไฟหัวหอด
มันไปทางมันถือทางอุดรหรืออุดรไปมันถือ ไปทางมัน
ว่าอะไรอย่างนี้แม่นาที
มันเลยแล้วพุ่นไปมันถือ
ลานางเอ้ยแม่จะไม่ทันทีจะต่างกับอย่างไร
ไปกุดจับพุ่นเรื่อง
มาบอกให้แน่นอนนะน้องที่ขอก็ตาหัวพ่อใจแนวพอเป็นแก้วกันหัวใจได้วางยังก็ตั้งหัวไปนอนเนี่ยเป็น
นี่เอา ผู้
ช็อกโกแลต
น้อยแม่คุณคุณ
ละอัน
ช็อกโกแลตพุ่นน่ะ
บอกมาที่เธอมามีกับการกระทำก่อนที่หักเบา
เออซื้อมาแต่อุดร ห่างมันเบิดละ
ตัวเป็นไงประสงค์ใจน้ำเงิน
ส่วนมากให้ร้านหน่อย
ใจน้ำผมมาเดี๋ยวแค่มากาดังมาขอก่อนเจ้าเป็นผู้กวางเจ้ามีพวกไว้พวกเราแม่เจ้าไปก้อยหาเวลาบ่เบิ่งกันละที่มากันแน่
ไป
มาน่ะแนวแก่
รักกันก็ที่มันจะแก่
เอา
รัก
เยี่ยสม
กินรวด
ที่มันจะแก่
พอดีสมหวานพอดี
เออบ่อยากขั้นมาส่งเขาก็บ่อยากสู่ปานใด
ที่แม่ก็ลูกละกิน
บ่สมหวานพอดีพอดีความสมนี่สมหวานพอดีลองมาตัวเนี้ย
ก่อนที่แม่ก็ลูกลอย
สมหวานพอดี
แช่ไว้สวนบ่เย็นต้องกินเย็นๆเฮาเยี่ยมบ่มือไปห่างบ่มือไปกินเนื้อย่าง กินเบียร์บ่เย็นบ่เยี่ยมบ่หยัง
แม่ปีนไปผมหลับที่มาเอาคนงามอย่างไม่หุยอยากเกิดมานานบ่เคยเห็นนึกหูมาเบิ่งหูมันเบิดแล้วตั้งแต่
ตายกูซะเนาะ แล้วมือก็โทรสั่งก๋วยเตี๋ยวได้มากินเถอะเขามาส่ง
มันบ่มีอะไรไปแห่งที่ไปยันแต่ใจพอเป็นประโยชน์มีครับก็
ก๋วยเตี๋ยวไอ้อ๋อง
ไม่ตัวเดียวก็ไม่บ่
มันนั้นที่ลองสักปีจะกินหัวพวกเขา
ฮะ
ตัวเดียวก็ไม่บ่
ใจบ่เอาจะมาไว้ทั้งไงไอ้เสียคน
โทรสั่งให้มันน่ะมาส่ง
โลกจะหมุนภาษาคนลูกไตคนที่ดินเป็นทางบ่ตาห่างหัวยาบางบางมีแล้ว
เหมือนไป เอาเบอร์ไม่แล้วแล้วว่าอ๋องเอ้ยเอาเบอร์ไว้ให้ยายนั่น
ทางมันเนี่ย ไอ้พ่อเสียพ่อบ้าไม่คนบ่เสียเอามาตึมลานางเอ้ยจะทั้งซึมหน้าเศร้าใจเจ้าแน่นอน
ยายเย็น ยายหิวข้าวจะได้โทรสั่งก๋วยเตี๋ยวกิน
ขึ้นบ่ตอนกับมีคนไทยไว้แม่ไปแน่นอนที่เราขอฝันด้วยคนบ่สวยเมียเขาคนนี้จะก็มีแฟนหลงมาแก้ก่อนเลยอย่าบอกเขามีมากละใจกี่ละ กี่ละหลงมักเมียเขาบอกว่าเศร้าว่าบานกันแต่เสียวหมดเลยอย่าบ่เสียวอย่าบ่เสียวหมดเลย ฟ้าเคยดินครับสมัยสามซ่อมเกิดหาดอกเกี่ยวครับ จะได้ดีสิผู้เบาในรอบนี้ครับ เหมือนดินกับฟ้าให้ลูกชาวนามาคิดมารักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้าเพื่อมาโกเขาให้ได้สมเงาชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เย้ายวนทวินปล่อยให้ไอ้ดินคิดว่าเจ้าพินมีใจ เพลอตัวไม่มองดูเงา ไม้จะเอาฟ้ามาครองได้ ดินเฝ้า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปให้ดิน ความมันตินละคือดินมันต่ำมีกำอยู่แล้วแล้วฟ้าจะสูงไม้สิกุ้งหนึ่งพันมา มามันยาบ่เอามาได้อันตัวไอ้ละคือดินมันขาดเป็นน้ำป่าละคนละขาตากัน หน้าฟ้าจริงมองเส้นทางเงินทองสองเรามันต่างกัน ยศศักดิ์นายา การามัน น้ำฝนน้ำมัน ไม่อาจไปกันได้เลย แล้วเธอก็หาย เมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรคู่เชย ที่มองเจ้านั้นไกลห่าง ไม่อาจเหนี่ยวรั้งได้เลย